สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาไปกั๋นไก๋หน้อยครับ ไปแผวทะเลสาบดอยเต่าปู้นนะ เมืองฮอดปู้นนะครับ อำเภอฮอดครับ จากแยกซ้ายมือตี้ฮอดนะครับ เข้ามาดอยเต่าเนาะ เข้ามาเรื่อยๆ นะครับ ก็จะผ่านบ้านบงตันครับ ผ่านบ้านบงตันมาสักหน้อยนะครับ ก็จะมีวัดน้อยๆ อยู่ซ้ายมือนะครับ เป๋นตี้สำหรับชมวิวมุมกว้างของดอยเต่าได้นะครับ วัดนี้เปิ้นก็จื้อว่าวัดดอยต๊อกนี่นะครับ เป๋นดอยน้อยๆ หรือว่าเป๋นม่อนน้อยๆ นะครับ ตี้ฮ้องว่าวัดดอยต๊อกเนี่ยนะครับ เพราะมันเป๋นจ๊อกป๊อกนะครับ เฮามาสักหน้อยนะครับ เตียวดูอันพระธาตุอะหยังเปิ้นมาสักหน้อยก็ได้นะครับเนาะ ตางวันตกของวัดนะครับ หรือว่าตางวันตกของพระธาตุนี่นะครับ เปิ้นก็จะมีรูปปั้นอันครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งอยู่นะครับ แล้วก็มีเป๋นลานนะครับเนาะ เป๋นลานกว้างเลย ซึ่งตี้ลานนี่เฮาสามารถไปยืนนะครับ ยืนชมวิวนะครับ ดูมุมกว้างของทะเลสาบดอยเต่าได้อย่างชัดเจนนะครับ ก่อนตี้เฮาจะไปกอยทะเลสาบเนาะ ก็จากวัดดอยต๊อกมานะครับ เฮาก็เข้ามาตางตี้อันทะเลสาบดอยเต่านี่ครับ เข้ามาเสร็จเนี่ย ตางเข้านี่นะครับ ก็จะมีรูปปั้นเต่านะครับ เต่าตั๋วบ่าเล่นเลยนะ <laughs> อยู่ตี้อันตางหน้าตางเข้านี่ครับ เป๋นสัญลักษณ์ของดอยเต่าปู้นเลยนะครับ แล้วก็มีป้ายว่าทะเลสาบดอยเต่าครับ ส่วนตางหลังป้ายเปิ้นนี่ก็จะมีคำขวัญนะครับ ของอันอำเภอดอยเต่านะครับเนาะ ก็ไปอ่านกั๋นได้นะครับ ไปครับ ไปแอ่วกับโกตีโวโกครับ วันนี้โกตีก็มาโวเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ติดต๋ามลามตวยกั๋นได้นะครับ สำหรับโกตีโวโกครับ พอเฮาเข้ามานะครับ จ๋นสุดหนตางเนี่ย เปิ้นก็จะมีป้ายต้อนฮับจากอันทะเลสาบดอยเต่านะครับ เป๋นป้ายมาเช็คอินมาถ่ายรูปกั๋นได้นะครับเนาะ เปิ้นก็ว่าครั้งนึ่งในชีวิตนี่เนาะครับ มาแอ่วเนาะ มาน้ำท่วมเมืองเจียงใหม่ปี๋นี้นะครับ ทำหื้อมีน้ำนักเหมือนปี๋ 2554 เลยนะครับเนาะ พอน้ำท่วมนักๆ นะครับ ก็ทำหื้อพื้นที่แถวเนี้ยนะครับ พื้นที่ดอยเต่าเนี่ย ก็มีน้ำนักแหมเตื้อนะครับ ปิ๊กมาเป๋นทะเลสาบกั๋นแหมเตื้อแหมกำนะครับเนาะ มันก็เยียะหื้อบรรยากาศของก๋านท่องเที่ยวนี่มันปิ๊กมาแหมเตื้อนึ่งเนาะครับ คนก็มาแอ่วมาแหวงกั๋น จาวบ้านหมู่จุมแถวอันดอยเต่าแถวทะเลสาบนี่เปิ้นก็ได้มีก๋านมีงานทำกั๋นต่อเนาะครับ จากตี้เกยเงียบปิ้งไปเนาะ สำหรับคนดอยอย่างเฮาเขานี่นะครับ เสียงของคลื่นนี่มันเซาะฟังยากนะครับ <laughs> น้ำนักๆ นี่ก็เซาะดูยากนะครับนะ มีน้ำมีเสียงคลื่นนี่มันก็ทำหื้อม่วนใจ๋นะครับเนาะ คนก็เลยมาแอ่วมาแหวงดอยเต่ากั๋นแหมเตื้องนะครับ หลังจากตี้ห่างหายกั๋นไปเมินนะครับ พื้นที่นี่ก็อันเป๋นต้งเลี้ยงงัวไปเป๋นจั๊ดเมินนะครับ ต๋อนนี้ก็ได้มาทำหน้าตี้เป๋นแหล่งท่องเที่ยวแหมเตื้องนะครับ เฮาเขาก็ควรจะมาแอ่วกั๋นเนาะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งไปแหมเมาะนะครับ เรือนแพต่างๆ ก็เริ่มมาหื้อบริก๋านแหมแล้วนะครับ หลังจากตี้อันเกยตื้นนะ ติดขี้เปอะไปเมินเนาะครับ น้ำมันก็ทำหื้อความชุ่มชื่นนะครับ ละอ่อนต้อนแต้นก็ได้ม่วนกับน้ำนะครับ มาเล่นมันอะหยังกั๋น แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าไปตี้เลิกๆ นี่ก็อันตรายเหมือนกั๋นนะครับ สำหรับน้ำ แพนี่ก็มีหลายอยู่นะครับเนาะ แล้วก็บนแพนี่เปิ้นก็มีบริก๋านอาหารเครื่องดื่มอะหยังหื้อกับนักท่องเที่ยวคนตี้มาแอ่วมาใจ๋นะครับเนาะ ป่ะ เฮาลองครับ ลองครับ ลองขึ้นแพครับ ตางขึ้นแพเปิ้นก็แป๋งเป๋นไม้นะครับ สะพานไม้ ก็จะว่าไปก็แข็งแรงพอสมควรนะครับ แต่ก็บ่ได้เต็มตี้นะครับ เพราะบ่มีฮาวมีหยังหื้อกำเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนเถิบ แล้วก็คนตี้แข้งขาบ่ดีนี่ก็ถ้าจะลำบากกั๋นหน้อยนะครับ ส่วนคนหนุ่มๆ ละอ่อนต้อนแต้นนี่ก็สบายครับ โล่นลึกๆ เลยนะก็แล้วกั๋น อันนี้เปิ้นก็บอกว่าเปิดบริก๋านนะครับเนาะ เจิญตังในนะเจ้า เฮาขึ้นมาบนแปนะครับ เปิ้นก็จะมีตางเตียวเนาะ แล้วก็มีฮั้วอยู่ตังข้างนะครับ ซึ่งก็ปลอดภัยดี คนเฒ่าคนเถิบก็เตียวได้ง่ายนะครับ สะดวกครับ บ่ได้ถึงกับว่าลำบาก และแพหมู่นี้มันก็บ่โยกด้วยนะครับเนาะ ตังในก็กว้างขวางนะครับ อันมีเก้าอี้มีโต๊ะหยังหื้อนั่งกิ๋นอาหารได้หลายอยู่นะครับ ใผจะมาจัดเลี้ยงจัดอะหยังก็ได้เนาะ ต๋อนนี้เฮาก็สามารถเตียวไปนะครับ กับตางเตียวนี่นะครับ เถิงบ่มากิ๋นข้าวแอบลักมาเตียวก็ได้นะครับ เตียวไปจ๋นสุดตางสุดแพเปิ้นนี่นะครับเนาะ พอเฮาเตียวมาสุดแพแล้วเฮาก็จะหันวิวนะครับ เป๋นวิวกว้างๆ ของน้ำดอยเต่านี่นะครับเนาะ โอ้ มันม่วนใจ๋นะครับเนาะ บนแปนี่เฮาก็สามารถตี้จะได้ฮับลมตี้มันโชยผ่านน้ำมานะครับ ก็จะเย็นๆ สบายๆ เนาะ คนเฮาอยู่ใก้น้ำนี่มันสบายอกสบายใจ๋ครับ เฮาก็เตียวดูได้นะครับ ตางไก๋ๆ ปู๊นน่ะก็เป๋นดอยต๊อกนะครับ ตี้หันเป๋นม่อนน้อยๆ ปู๊นนะครับเนาะ ตี้นี่ก็ก๋านกิ๋นอาหารก็เป๋นกิจกรรมนึ่งตี้มีความนิยมกั๋นนะครับ สำหรับตี้นี่นะ เฮาก็สามารถตี้จะดูท้องฟ้า ดูน้ำนักๆ นะครับ ดูแปคนอื่นอยู่ไก๋ๆ หันวิวตังหลายปู๊นนะครับ เป๋นดอยเกิ้งเนาะครับเนาะ แปนี่เปิ้นก็จะมีติดกั๋นหลายๆ หลังนะครับ มันติดๆ กั๋นอยู่ เฮาก็สามารถตี้จะเตียวนะครับ ข้ามจากแพนี้ไปแพปู๊นได้นะครับเนาะ ก็ขอเปิ้นไปสักหน่อยนะครับ เผื่อเปิ้นนั่งเปิ้นหยังก็ขอผ่านไปนะครับ เฮาก็จะสามารถตี้จะไปหันวิวหันหยังได้กว้างขึ้นนะครับ ก็จะได้ดูบริเวณอื่นๆ แทนตี้จะเป๋นก้าแพของเฮาอี้นะครับเนาะ เฮาก็จะได้ดูบรรยากาศตี้หลากหลายนะครับ หันแพอื่นๆ กว้างไก๋ออกไปแหมนะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นความเอื้อเฟื้อนะครับ ตี้ระหว่างแพนี่เฮาสามารถจะเตียวไปได้นะครับเนาะ แต่คะแนนว่าแพมันติดกั๋นเนาะ เนี่ยมันก็เป๋นเวลาตี้ผ่อนคลายนะครับ สำหรับตี้จะกิ๋นข้าว จะฮับลมเย็นๆ จะฟังเสียงน้ำหื้อมันสบายใจ๋นะ สักเตื้อเสียงน้ำตี้มันมาโดนใส่แพดังสว่าสว่า มันก็ม่วนใจ๋ดีนะครับเนาะ บ่ค่อยได้ฟังได้ตี้ไหน เฮาก็ต้องอาศัยน้ำนักๆ นะครับ มาดูมากอยนะครับเนาะ แล้วก็ตี้นี่เปิ้นก็มีอันเฮือฮับจ้างนะครับ เป๋นเฮือหางยาวนี่ครับเนาะ สำหรับว่าใผตี้ใค่ไปชมไก๋ๆ นะ ไก๋ออกไปจากแปนั่งเฮือไปนะครับเนาะ ต๋อนนี้ก๋านนั่งเฮือแอ่วนี่มันก็เป๋นกิจกรรมตี้มันตื่นเต้นนะครับ เฮา Amazing อย่างนึ่งของคนดอยนะ <laughs> เพราะหมู่เฮาเขานี่บ่ล่ำจะได้นั่งเฮือนะครับเนาะ มีก้าดอย มีก้าเขานะครับ อันน้ำนักๆ แล้วก็นั่งเฮือแอ่วนี่บ่ค่อยได้ทำกั๋นตะใด ก็เป๋นแหมกิจกรรมนึ่งนะครับ ตี้แปลกจากชีวิตประจ๋ำวัน แล้วก็ฮู้สึกตื่นเต้นสำหรับจาวดอยอย่างเฮานะครับเนาะ มีเวลาว่างก็ลองมานั่งเรือหางยาวแอ่วก็ได้นะครับ ทั่วๆ บริเวณของอันดอยเต่านี่นะครับ ทะเลสาบดอยเต่า ใผจะฮิไปแผวปู๊นก็ได้นะครับ หน้าเขื่อน <laughs> ภูมิพลปู๊นก็ได้นะครับ ไก๋หน้อยเนาะ แต่จะใดก็จ้างนะครับ กิจกรรมทางน้ำนี่ก็บ่ควรจะอยู่ในความประมาทนะครับ ต้องระมัดระวังกั๋นหน้อยนะครับเนาะ เพราะว่าคนดอยอย่างเฮาเขานี่ส่วนใหญ่ก็ว่ายน้ำกั๋นบ่ใค่จ้างนะครับ เถิงจ้างก็แบบเอาตั๋วบ่ใค่รอดนะว่าอั้นเต๊อะ จะอั้นก็เลยกิ๋นข้าวดีกว่าอี้นะครับเนาะ เป๋นกิจกรรมตี้อันทำกั๋นนักสุด วันนี้เฮามาลองอย่างแรกนะครับ สั่งป๋าเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะครับ โอ้ ป๋าเนื้ออ่อนตี้นี่เปิ้นเหมาะแต๊ๆ นะครับ ตั๋ว มีตึงตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ พอดีตี้ไปสั่งนี่มีเป๋นตั๋วใหญ่นะครับเนาะ ถ้าตั๋วน้อยก็กรอบ สั่งผัดเห็ดมาเหียหน้อยครับ หื้อมันมีผักๆ เหียหน้อยนะครับเนาะ แล้วก็สั่งอะหยังแหมครับ ป๋าผัดฉ่านะครับ โอ้ ป๋าผัดฉ่าตี้นี่ก็ลำนะครับ เนื้อป๋าค่อนข้างสดนะครับ แล้วก็ผัดฉ่านี่มันจะได้รสแซ่บๆ หน่อย โธ่ จากผัดฉ่าเฮาก็สั่งต้มโคล้งนะครับ ต้มโคล้งป๋ากรอบนะ ซึ่งเป๋นอาหารตี้ขึ้นจื้อของเปิ้นสำหรับดอยเต่านี่นะครับ ถ้ามานี่พลาดบ่ได้สำหรับต้มโคล้งนี่นะ เป๋นต้มโคล้งป๋าสวาดนี่นะเปิ้นว่าอั้นนะครับเนาะ วัตถุดิบก็ได้มาจากแหล่งอันน้ำตี้เนี้ยนะครับ ก็ทำหื้อมันสดใหม่เนาะ ก็ทำหื้ออาหารอร่อยขึ้นนะครับ เอาละครับ ขออนุญาตใจ๊เวลาในก๋านรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ผ่อนคลายไปกับสายลมเสียงน้ำเนาะครับ กิ๋นอาหารอร่อยๆ ก็มีความสุขนะครับ กิ๋นข้าวยายบ่าแปบเรียบร้อยก็มาดูน้ำดูท่าหื้อมันอิ่มหนำสำราญนะครับเนาะ ก็ผ่อนคลายกั๋นไปสักกำสักบึดสักเมื่อนะครับ อู้จ๋ากั๋นไป สำพ่องสำโพนเปิ้นก็เอาเพลงเอาดนตรีมาเล่นนะครับ หื้อมันผ่อนคลายเนาะตี้นี่เนาะ ก็ว่าใผตี้ว่าเกรงใจ๋เจ้าบ้านเจ้าเมืองนี่นะครับ จะแบบเอาแปนี่ลากออกไปตางก๋างน้ำปู๊นก็ได้ แล้วก็จะไปฮ้องเพลงคาราโอเกะอะหยังก็ได้เต็มตี้นะครับเนาะ ก็จะได้ความเป๋นส่วนตั๋วนะครับ ในก๋านตี้จะทำกิจกรรมต่างๆ นะครับ เจ้าแปลากออกไป ถ้าเฮามีคนนักหน่อยเนาะ สัก 10 คน 10 กว่าคนนี่ก็ถ้าจะได้แล้วครับเนาะ สำหรับก๋านตี้จะลากแปออกไปครับ ส่วนในแปนี่นะครับ เปิ้นก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างนะครับเนาะ พอสมควรทีเดียว แล้วก็มีหมู่ห้องน้ำห้องท่านะ ห้องน้ำห้องท่าห้องสุขาเปิ้นนี่ก็อยู่ในเก๋ณฑ์ตี้ใจ๊ได้นะครับ บ่ได้สกปรกเลอะเทอะอะหยังล้ำเหลือ ก็ขึ้นอยู่กับเฮาละครับ ว่าเฮาจะไปทำสกปรกหมอกใดเนาะ ก็มาเมินแล้วครับ เถิงเวลาตี้จะต้องปิ๊กต้องเมือแล้วครับเนาะ เฮาก็จะได้ปากั๋นเตียวเมือนะครับนะ จะได้ปิ๊กบ้านปิ๊กจอง เพราะว่าหนตางก็ไก๋นะครับเนาะ จากดอยเต่านี่ไปปิ๊กเวียงนี่นะ ก็เมินเหมือนกั๋นนะครับ หลายชั่วโมงอยู่ อันนี้ก็เตียวข้ามขัวกั๋นแหมกำเนาะครับ ด้วยความตื่นเต้นครับ อันนี้เวลาเฮาจะเมือนี่นะครับเนาะ ก็จะได้มีก๋านซื้อของฝากของอะหยังนี่นะครับ เป๋นของช่วงร้านค้าชุมชนนะครับเนาะ ส่วนใหญ่สินค้าเปิ้นก็เป๋นป๋าแห้งป๋าหยังนี่นะครับเนาะ ป๋าสวาดแห้งอะหยังเนี่ยครับ ตี้เปิ้นแป๋งเป๋นวงเป๋นวงนี่นะครับเนาะ เอาเป๋นของตี้ระลึก เอาเป๋นของฝากก็ได้นะครับ เอาไปเยียะกิ๋นทำต้มคงต้มเคิงตี้บ้านต่อก็ได้นะครับ ของตี้นี่เปิ้นก็ค่อนข้างจะสดใหม่นะครับ เพราะว่าได้จากวัตถุดิบตี้ในดอยเต่านี่เลยนะครับ ทะเลสาบดอยเต่านี่เลย ส่วนก๋านผลิตก๋านฮมควันอะหยังเปิ้นก็ทำตี้นี่เลยนะครับ มีจาวบ้านเปิ้นมาตั้งเต๋ารมควันตี้นี่เลยครับ เปิ้นก็เอาป๋าใส่เป๋นแผงเป๋นแผงเลยนะครับเนาะ มีตึงป๋าตั๋วน้อยตั๋วใหญ่นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในเต๋า เอาไม้เอาหยังสุมตังลุ่มหื้อมันมีควันเนาะครับ มันก็เป๋นกระบวนก๋านในก๋านถนอมอาหารอย่างนึ่งนะครับ แต่ตี้นี่เนี่ยมันดีตรงตี้ว่ามันสดนะครับ เป๋นป๋าใหม่ ป๋าจากตี้นี่เลยนะครับ เนี่ย จาวบ้านเปิ้นก็เอาป๋านะครับ ตี้เปิ้นยับได้เนี่ยนะครับ จากอันทะเลสาบเนี่ยครับ มาจัดมาเรียงเป๋นวง ผมก็ว่าเปิ้นเยียะใดหื้อเป๋นวงนะครับ แปลว่าเปิ้นมีปีมจะอี้นะครับ มาจัดเรียงหื้อสวยงามนะครับ เอาไปตากแห้งหื้อมันเหมาะนะครับ แล้วก็เอาไปรมควันไปอะหยังเนาะครับ ก็จะไปลืมอุดหนุนสินค้าคุณภาพของตี้นี่นะครับ เอาเข้าไปใจ๊ตี้บ้าน ไปฝากจาวบ้านจาวจองก็ได้นะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องมออิ้งก่อนนะครับ ขอหื้อท่านมีความโชคดีมีความสุขนะครับ จากโกตีโวโกครับ